ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสมบูรณ์สิริมูล เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม อายุ ห้าสิบ ปี เจ็ด เดือน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น หก กิจกรรมหลักได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา จัดทำการประกันคุณภาพภายใน และรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี รับผิดชอบงานตามระเบียบรายได้สถานศึกษา เจ้าหน้าที่พัสดุศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินและขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติงานด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ในด้านการมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทำการปฏิบัติหน้าที่ การเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างราบรื่น มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนอยู่เสมอ สอง การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมิน มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของการทำงาน โดยยึดหลักการประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความสัตย์ตรง โดยสอดแทรกแนวคิดทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา การเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมินน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการจัดทำระบบการออม และปลูกฝังการมีวินัยในการออมแก่ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สี่ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุน และร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพเสมอ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ศึกษาค้นคว้า นวัตกรรมใหม่ๆ ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ มีจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ในด้านการจัดการเรียนการสอน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรที่พัฒนาเด็กทั้งสี่ด้าน ในการเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญา จัดทำแบบแผนการจัดประสบการณ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การบริการที่ดี ผู้ขอรับการประเมิน ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อให้ได้รับข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาม การพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมิน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ที่ทำให้เกิดความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้แก่ การเข้ารับการอบรม ศึกษาจากเอกสารทางวิชาการ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกครั้งเมื่อมีโอกาส สี่ การทำงานเป็นทีม ผู้ขอรับการประเมินให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆ ขององค์กรอย่างสม่ำเสมอ เช่น ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมงานในโอกาสต่างๆ ห้า การออกแบบการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมิน จัดทำแผนกิจกรรมการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน หก กิจกรรมหลัก ให้สอดคล้องกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมรักการอ่าน จัดมุมหนังสือ จัดระบบแหล่งการเรียนรู้ภายในและนอกสถานที่ หก การพัฒนาผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรมการเรียนรู้สู่โลกกว้าง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมกีฬาศูนย์ เจ็ด การจัดบรรยากาศชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดมุมประสบการณ์สำหรับเด็ก มุมหนังสือ มุมศิลปะ จัดชั้นวางกระเป๋าให้เอื้อต่อการใช้งาน จัดห้องครัว โต๊ะอาหาร ที่เหมาะสำหรับเด็กปฐมวัย ผลการพัฒนาตนเองที่ประสบความสำเร็จ ผู้ขอรับการประเมิน ภาคภูมิใจที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ไว้วางใจให้ได้รับตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนใหญ่ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัล หนึ่ง อปท หนึ่ง ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น สังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น จากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องในงานวันครู ครั้งที่ หกสิบสาม ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไปขอขอบพระคุณ